สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้วันนี้เป็นไส้ใหญ่หมูย่างครับย่างหอมๆพี่น้องครับหมักบักอย่างดีเลยเดะนี่หมักใส่กระเทียมพริกไทย แล้วก็ตะไคร้ครับตะไคร้ปั่นละเอียดดีๆพี่น้องครับนี่ ตะไคร้หอมๆแนวนี้ต้องหมักถึงนะครับมันจั่งสิบ่มีกลิ่นมันจั่งสิกินแซ่บครับผมทำความสะอาดดีๆพี่น้องครับย่างกรอบๆมีกรอบกับนิ่มปะปนกันไปนะครับผมใส่กับแจ่วเปรี้ยวครับนี่ ที่เด็ดครับขาดบ่ได้ครับต้องจิ้มกับตัวนี้ครับนี่เป็นแจ่วเปรี้ยวครับตำแล้วใหม่ๆนัวๆครับผมเอามาคุยคักขนาด ผักแกล้มมีหลายอย่างนะครับพี่น้องมีเป็นผักกาดกรอบผักชีจีนหอมหอมบัวแล้วก็แตงครับผม กับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับเอาครับพี่น้องฝากจักหน่อยแหน่เด้อครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนำแหน่เด้อครับขอขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันขอบคุณหลายๆครับผม เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้หลายๆเด้อครับพี่น้อง มาครับบ่เว้าหลายยายห่างครับแซ่บๆนำกันโลดครับนี่ หมักใส่ตะไคร้หอมๆตัวนี้สิมีกรอบนะครับ คุยแจ่ว <coughs> ป๊าด ไม่แห้งคักแห้งแหน่พี่น้อง มันบริหารกรรมดีแท้ๆมื้อนี้ อันนี้สิเป็นหัวไส้ครับ หัวไส้พี่น้อง ยำดีๆ ครับ มันถืกไฟ จั่งกะหอมแซ่บพี่น้อง กามขึ้นแท้มื้อนี้ <coughs> หม่องนี้เหนียวแต่แซ่บเนาะ ยำดีขนาดครับ ยำบ่ขาด เตะลงโกบับโลดครับนี่ แบบนี้ ฮะ บอกได้เลยว่าได้บริหารกามอีหลีครับพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ ก็กินม่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ กินง่าย ซึ่งตัวนี้มันหอม หอมดีขนาด กามขึ้นเลยพี่น้อง ถือเข้าไปว่ามันกามสิซา มันหย่ำยากตัวนี้ โอ้ย มันปานนี้ล่ะ เอามา แต่งหมักได้รสชาติดีขนาด ปะ ว่ามันกามสิขึ้นครับ สุดยอด เหนียวขนาด หมูที่มันกรอบๆ อะ ยำยากนิดนึง แต่หมูที่ทันกรอบเนี่ย หมูนี่สิเคี้ยวง่ายพี่น้อง คล้ายๆ กับว่าเราต้มเอานั่นล่ะ นี่ ตัวนี้สิเคี้ยวง่ายจักหน่อย คักอยู่ครับพี่น้อง แต่แฮ่ง โอ้ ปวดกรามครับ โอ้ แซ่บอยู่ครับ แต่ปวดกรามนะครับ แบบย่างนี่ โอ้ คือยังเขาย่างไส้ย่างกินนั่นแหละพี่น้อง หม่องนุ่มก็นุ่มนะครับ แต่หม่องเหนียวนี่ โอ้ย หยำจนกรามแข็ง เอ้า พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับผม แต่เมนูนี่ต้องซอยตอนน้อยๆ หน่อยจั่งสิกินง่ายครับผม เอ้า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ให้นำนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าววันนำนะครับ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม เข้ามาติดตามครับผม มื้อนี้วันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ คือสิได้ไปหาหมอรักษากรามจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> กรามสิเป็นตะคริวแล้วครับผม เอาครับผม สวัสดีครับ